เจาะข่าวร้อน ล้วงข่าวลึก
สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะขอต้อนรับนะคะท่านผู้ชมเข้ามาในช่วงเวลาของรายการเจาะข่าวร้อนล้วงข่าวลึกประจำวันนี้นะคะกับวันจันทร์ที่ 6 สิงหาคม 2555 ค่ะท่านผู้ชมคะกับความเดือดร้อนนะคะของประชาชนในพื้นที่ต่างๆของประเทศไทยนะคะทุกครั้งที่เกิดความเดือดร้อนขึ้นมาค่ะก็ไม่เคยที่จะรอดสายพระเนตรนะคะของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถหลังจากที่นะคะได้มีการออกมาเปิดเผยค่ะจากทางรองสมุหราชองครักษ์นะคะว่าสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถนั้นนะคะไม่ได้สนใจทุกข์ของประชาชนเฉพาะในพื้นที่3จังหวัดชายแดนภาคใต้เท่านั้นค่ะแต่ว่านะคะยังทรงให้การช่วยเหลือกับประชาชนที่ทุกข์ยากในทุกภาคของประเทศอีกด้วยโดยล่าสุดค่ะทรงมีรับสั่งนะคะให้ลงไปดูแลชาวบ้านนะคะที่ย่านบ่อนไก่เพราะว่าได้รับความเดือดร้อนมาจากสถานการณ์ทางด้านการเมืองโดยพระราชทานนะคะเงินเบื้องต้นให้การช่วยเหลือจำนวน2ล้านบาทก็เพื่อที่จะนะคะช่วยเหลือชาวบ้านในการทำทุนค้าขายพร้อมกับถุงยางชีพนะคะพระราชทานซึ่งต่อมาก็ได้ช่วยเหลือชาวบ้านไปกว่า 2,000 คนด้วยกันโดยใช้เงินนะคะจำนวนทั้งสิ้น 20 ล้านบาทค่ะ
ค่ะซึ่งจากกรณีนี้เองนะคะทางทีมข่าวเฉพาะกิจทีนิวส์ค่ะจึงได้ลงพื้นที่ไปดูการเตรียมความพร้อมของชาวชุมชนในการรับมอบเงินช่วยเหลืออีกรอบหนึ่งนะคะในวันอังคารที่จะถึงนี้ค่ะหรือวันที่ 7 สิงหาคมนะคะเราจะไปติดตามจากคุณณภาพรขาวโตกันค่ะ
กรณีพลเอกณพลบุญทัพรองสมุหราชองครักษ์กล่าวบรรยายพิเศษในหัวข้อปัญหาความไม่สงบใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้โดยมีความตอนหนึ่งว่าสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถไม่ได้สนใจเพียงแค่ทุกข์ของประชาชนใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้เพียงเท่านั้นแต่ช่วยประชาชนที่ทุกข์ยากในทุกภาคของประเทศรับสั่งให้ตนและคณะทำงานลงไปดูชาวบ้านย่านบ่อนไก่เพราะได้รับความเดือดร้อนถึงมีคนคัดค้านว่าจะลงไปช่วยทำไมเพราะบ่อนไก่แดงทั้งเมืองพระองค์ไม่ว่าอะไรรับสั่งให้ลงไปพร้อมพระราชทานเงินเบื้องต้นใส่ถุงมา2ล้านบาทหากย้อนเวลากลับไปความยากลำบากของชาวชุมชนบ่อนไก่เขตคลองเตยกรุงเทพมหานครในเดือนพฤษภาคม 2553 ได้รับความสูญเสียและผลกระทบจากเหตุการณ์ทางชุมชนโดนตัดน้ำตัดไฟเป็นเวลาร่วมสัปดาห์ร้านสะดวกซื้อหลายแห่งโดนทำลายร้านค้าโดนลูกหลงจากการปะทะทำให้ชาวบ้านหลายคนต้องออกจากบ้านไปพักอาศัยที่อื่นชั่วคราว จากเหตุการณ์ปะทะในปี 2553 เวลาผ่านไปประมาณ 3 สัปดาห์มีเจ้าหน้าที่จากสำนักพระราชวังเดินทางมาที่ชุมชนบ่อนไก่พร้อมทั้งแจ้งว่าประชาชนรายใดที่ได้รับผลกระทบข้าวของเสียหายจากเหตุการณ์ดังกล่าวทางสำนักพระราชวังจะให้ความช่วยเหลือและมีการมอบเงินรวมถึงถุงยังชีพ
พอถูกตัดน้ำตัดไฟพวกเราก็เริ่มทรมาน ก็ วันสองวันแรกเราก็คือว่าพอประทังอยู่ได้มีอาหาร แต่ตู้เย็นเราอะที่ถูกตัดน้ำของในตู้เย็นของพวกเราก็เน่าเสียหมด แล้วเราก็กินไม่ได้เลย เราก็ไม่มีอะไรจะทาน น้ำก็ไม่ไหล น้ำประปาก็หาซื้อแถวนี้ก็หมด ไม่มีเหลือ เปิดท่อเขาเปิดท่อให้เราไว้ใช้อาบน้ำมันก็ไม่พอที่จะกินกัน เราต้องใช้กินด้วย ใช้อาบน้ำด้วย เพื่อประทังชีวิตของเราไป แล้วก็ บางคนก็ช็อกไม่สบาย เราก็ต้องพาส่งโรงพยาบาล แล้วก็อดข้าวอดน้ำก็มันมีหน่วยงานบางหน่วยที่เข้ามาช่วยเรา แต่เขาก็ไม่ได้ว่าจะมาช่วยเราได้ตลอด เราก็ต้องช่วยเหลือตัวเอง แล้วไหนสีแดงจะบุกเข้ามาข้างในอีก เราก็ต้องจัดวัยรุ่นของเรา เวรยามมอเตอร์ไซค์รับจ้างพวกวัยรุ่นที่มีแรง คอย ล้อมกรอบ นอนกันกลางถนนเลย ไม่ให้สีแดงบุก แล้วทหารนี่ก็ดีมากเลยนะคะ ทหารก็มาช่วยเรา มาช่วยรักษาความปลอดภัยให้ ทั้งเราทั้งทหารก็ช่วยกัน ปิดล้อมทุกแฟลตเพื่อที่จะไม่ให้ใครเข้ามามั่วแล้วมาขโมยทรัพย์สินของพวกเราทุกแฟลต
แต่ว่าเขาอยากจะได้บ่อนไก่เป็น
จะเข้ามาเลยแล้วจะเข้ามาปล้นพวกเราด้วย
ปล้นด้วย
ค่ะ ก็จะเข้ามาปล้นพวกเราด้วยจะมาเอาของของพวกเราด้วย เอาไปกินทั้งๆที่พวกเราก็ไม่มีจะกินอยู่แล้วเขาก็จะมาแย่งของของเราออกไปกินเหมือนกัน
ความดีใจของชาวบ่อนไก่ที่ได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถที่จะพระราชทานเงินช่วยเหลือ 20 ล้านบาทหลังจากที่ชุมชนบ่อนไก่ได้รับความเดือดร้อนจากเหตุการณ์ชุมนุมทางการเมืองทำให้หลายคนรู้สึกปลื้มปิติ
ก็ดีใจค่ะซาบซึ้งในพระองค์ท่านนะคะ ที่ท่านอุตส่าห์มาแบบนึกถึงพวกเรา ค่ะ
ชาวชุมชนบ่อนไก่ได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถทรงช่วยเหลือมาอย่างต่อเนื่องรวมถึงในวันอังคารที่ 7 สิงหาคมนี้จะมีการนัดรับเงินกันอีกรอบแต่ในเบื้องต้นยังไม่มีรายละเอียดวันที่ 12 สิงหาคมตรงกับวันแม่แห่งชาติชาวชุมชนบ่อนไก่จะจัดกิจกรรมงานเฉลิมพระเกียรติพระองค์ท่านอย่างยิ่งใหญ่รวมถึงจะจุดเทียนชัยถวายพระพร เชิดศักดิ์เกตทองส่งถ่ายภาพณภาพรขาวโตรายงาน
ค่ะท่านผู้ชมคะสำหรับนะคะชาวชุมชนบ่อนไก่นี้นะคะก็ถือว่านะคะเป็นชุมชนที่อาศัยกันอยู่มาอย่างยาวนานเลยทีเดียวค่ะบนพื้นที่นะคะของสำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์จำนวนกว่า110ไร่ด้วยกันนะคะซึ่งก็มีบ้านเรือนของประชาชนอาศัยกันอยู่อย่างหนานแน่นถือว่าเป็นชุมชนใหญ่ค่ะแต่ว่าที่ผ่านมานะคะเมื่อมีสถานการณ์ทางด้านการเมืองเกิดขึ้นชุมชนนี้ก็มักจะได้รับผลกระทบเพราะฉะนั้นวันนี้นะคะทีมข่าวเฉพาะกิจทีนิวส์ของเราค่ะก็ได้ลงพื้นที่ไปดูสภาพชีวิตของชาวชุมชนเหล่านี้กันไปติดตามนะคะจากคุณมัทธิดาพงษ์สุวรรณค่ะ
ชุมชนเคหะบ่อนไก่และชุมชนพัฒนาบ่อนไก่ตั้งอยู่บริเวณซอยปลูกจิตถนนพระราม 4 แขวงลุมพินีเขตปทุมวันกรุงเทพมหานครและเป็นที่ดินของสำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์มีพื้นที่ประมาณ110ไร่สภาพทั่วไปของชุมชนจะมีบ้านเรือนอาศัยอยู่กันอย่างหนาแน่นและมีการแบ่งเป็นห้องเช่าให้ผู้อื่นเช่าด้วยโดยในปีพ.ศ. 2509 สำนักงานปรับปรุงแหล่งชุมชนเทศบาลกรุงเทพมหานครปรับปรุงพื้นที่โดยการรื้อย้ายชาวชุมชนออกและสร้างแฟลตขึ้นมาทดแทนปี 2516 รัฐบาลโอนงานดังกล่าวให้กับการเคหะแห่งชาติโดยจัดเป็นอาคารแฟลตเช่าและอาคารชุดเช่าซื้อที่ดินให้เช่าจำนวน 55 แปลงปี 2519 ชุมชนพัฒนาบ่อนไก่เริ่มมีประชาชนเข้ามาสร้างบ้านเรือนและมีประชากรเพิ่มมากขึ้นปี 2540 แกนนำชุมชนรวมตัวกันขอให้สำนักงานเขตประทุมวันพร้อมจัดเป็นชุมชนขึ้นปี 2544 เกิดเพลิงไหม้ชุมชนขึ้นติดต่อกัน2ครั้งคือวันที่ 1 และวันที่ 7 ธันวาคมและในวันที่ 17 ธันวาคม 2545 สำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์จึงเปิดเจรจาในแนวทางให้ประชาชนที่เดือดร้อนรวมตัวกันเป็นสหกรณ์เคหสถานชุมชนบ่อนไก่ให้เป็นคู่สัญญาเช่าที่ดินคิดอัตราค่าเช่า 54,429 บาทต่อเดือนระยะเวลา 15 ปี ปัจจุบันมีประชากรอาศัยอยู่ประมาณ 1,535 หลังคาเรือน รวมประชากรทั้งหมดกว่า 10,000 คน เชิดศักดิ์ เกตทองส่งถ่ายภาพ มัทธิดาพงสุวรรณ รายงาน
ค่ะและด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้นของปวงชนชาวไทยนะคะต่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถค่ะที่ทั้งสองพระองค์ทรงห่วงใยพสกนิกรอย่างเสมอนะคะที่แม้ว่าจะทรงพระประชวรแต่ก็ยังทรงงานอย่างต่อเนื่องค่ะซึ่งทางด้านของพสกนิกรชาวไทยเองก็ยังคงแสดงความจงรักภักดีอย่างไม่ขาดสายด้วยโดยที่โรงพยาบาลศิริราชนะคะก็มีคณะบุคคลและประชาชนค่ะนำพวงมาลัยและแจกันดอกไม้รวมทั้งสิ่งของต่างๆไปทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายด้วยความจงรักภักดีและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณให้มีพระพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรงค่ะ โดยในเช้าวันนี้นะคะที่ศาลาศิริราช100 ปีโรงพยาบาลศิริราชคณะบุคคลและประชาชนนำพวงมาลัยและแจกันดอกไม้รวมทั้งสิ่งของต่างๆไปทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถด้วยความจงรักภักดีและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณให้ทั้งสองพระองค์มีพระพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรงอาทิคณะครูอาจารย์และนักศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏบ้านสมเด็จเจ้าพระยาสมาคมนักธุรกิจสัมพันธ์แห่งประเทศไทยคณะลูกเสือเนตรนารีและยุวกาชาดโรงเรียนบางมดวิทยาและพระมหามาโนชโกวิไลเจ้าอาวาสวัดป่าขายแสงธรรมารามจังหวัดปทุมธานีด้วยค่ะ
ค่ะท่านผู้ชมคะและช่วงนี้นะคะเราจะพักกันสักครู่หนึ่งค่ะกลับมาช่วงหน้านะคะเราจะมาตามกันกับกรณีการฆ่าตัดตอนนะคะในช่วงของการปราบปรามยาเสพติดอย่างหนักที่ข่าวนี้นะคะก็เป็นข่าวกันออกมาเพราะว่ามีการที่จะเตรียมนำคดีนี้ค่ะไปขึ้นศาลอาญาระหว่างประเทศช่วงหน้ามาตามกันค่ะ
เจาะข่าวร้อน ล้วงข่าวลึก